You are watching Across the World.
Got yourself a ticket to the rest of your life. So starting here and now, find the strength somehow to spread your wings and fly. And who could ask for
สิงห์ คอร์ปอเรชั่น
than this precious
ผลิตภัณฑ์คาลาน่าและอีคัวน็อก
ขอบคุณค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Across the World ค่ะ วันนี้เรามา Across กันที่ hua hin ค่ะ ที่ที่เอมี่ยืนอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นสถานที่ที่ใช้แข่งขันกีฬาโปโลช้างค่ะ ซึ่งกีฬาโปโลช้างปีนี้นะคะ จัดอย่างยิ่งใหญ่มากๆเลย เพราะว่ามีนักกีฬานะคะ โปโลเนี่ยเป็นต่างชาตินะคะ เป็นทีมชาติ 16 ประเทศมารวมตัวกันเลยนะคะ โอ้โห บรรยากาศในงานวันนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราเดินไปดูกันดีกว่าค่ะ นี่นะคะ เราอยู่บนช้าง เรากำลังแอบว่าเราเป็นนักกีฬาโปโล ทีมชาติไทยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ไม่ง่ายเลยนะคะ ที่จะต้องอยู่บนหลังช้าง เมื่อกี้ก้มลงไปตีหน้าจะทิ่ม นี่ก็คือบรรยากาศนะคะ เขากำลังเปิดงานอย่างเป็นทางการแล้ว ปีนี้เนี่ยยิ่งใหญ่มากๆเลย เขามีการแสดงโชว์ด้วยนะ ตลอดงาน เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเขาจะมีการยิงลูกโทษ บรรยากาศในงานปีนี้นะคะคึกคักมากเลยเมื่อกี้นะคะเขามีแบบว่าเอาดาราเซเลบริตี้นะคะ มีพี่ลูกเกดนะคะพี่ซินดี้เนี่ยมายิงลูกโทษโอ้โหเรียกได้ว่าช้างนี่แบบขวิดกันอยู่ในสนามนะคะ เอมี่ก็ยืนลุ้นอยู่ตั้งนานนะคะ และเอมี่ก็อยู่กับชาวต่างชาติคนหนึ่งค่ะมาตาลีน่า Hi นี่ก็คือมาตาลีน่านะคะมาจากเยอรมนีค่ะ
Hi. <laughs>
So is that your first time for elephant polo?
Yeah. Yeah, it's my first time.
Oh, what did you think about it?
I think it's really interesting. It's amazing how the big elephant can control about this little ball.
Yeah. อ๋อ
Yeah.
เห็นไหมคะ ชาวต่างชาติก็ชอบนะคะ จริงๆแล้วกีฬาประเภทนี้นะคะ ก็เริ่มมีคนรู้จักกันแพร่หลายแล้วนะคะ เขาก็มีทั้งใช้ม้านะคะ แต่ว่าครั้งนี้เป็นการใช้ช้างเล่นเมื่อกี้แอบเห็นเขาชอบมังคุดด้วยนะคะ So you like Thai fruit? This one?
Yeah, it's great.
Oh, tastes very good ฮะ
<laughs> Yeah.
นี่นะคะ เมื่อกี้เห็นเขาทานนะคะ
<laughs>
นี่นะคะ เอมี่อยู่กับน้องพลอย น้องพลอยเขาอายุ 17 ขวบนี่เห็นไหมสังเกตว่าตัวนี้อ้อนมาก เพราะว่าตัวนี้เขาไม่มีแม่ตั้งแต่เด็กนะคะ เขาอยู่กับควานตลอดเลย ตั้งแต่เล็กๆเลยนี่ น้องพลอยอย่าพ่นน้ำลายนะ พี่ขี้เกียจล้างหน้า เดี๋ยวเอมี่จะไปยืนเชียร์น้องพลอย ไปกันเถอะพลอย มาเถอะเธอ
Starting here and now, find the strength somehow to spread your wings and fly. And who could ask?